ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Auto Drive แหล่งข้อมูลครบถ้วนสำหรับรีวิว สเปคและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและยานยนต์ วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินรบ JF-17 Thunder รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่น่าประทับใจและได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนๆการบินทั่วโลก JF-17 Thunder ผลงานร่วมกันระหว่างปากีสถาน Aeronautical Complex และเฉิงดู Aircraft Corporation ของจีนได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รุ่นแรก และในรุ่นปี 2026 นี้มีการเพิ่มขีดความสามารถและฟีเจอร์ใหม่ๆ เพื่อรองรับการปฏิบัติภารกิจในยุคสมัยใหม่ JF-17 Thunder รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับการอัปเกรดที่สำคัญในระบบอาวุธ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และประสิทธิภาพโดยรวมทำให้เป็นเครื่องบินรบที่แข็งแกร่งในกลุ่มเครื่องบินขนาดเบา หนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้น ซึ่งมีระยะตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ดีขึ้นมาก ระบบเรดาร์นี้ช่วยให้เครื่องบินสามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายหลายลำพร้อมกันได้ เพิ่มประสิทธิภาพการรบและความเข้าใจสถานการณ์ของนักบิน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง cockpit แบบจอแสดงผลดิจิทัลที่ทันสมัยและหัวจอแสดงข้อมูลบนกระจก HUD ซึ่งช่วยให้นักบินควบคุมและปฏิบัติภารกิจได้ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เครื่องยนต์ของ JF-17 Thunder รุ่นปี 2026 ได้รับการปรับปรุงให้มีกำลังแรงขับสูงขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ส่งผลให้เครื่องบินทำความเร็วได้สูงขึ้นและบินได้ไกลขึ้น เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ยังช่วยเพิ่มความคล่องตัว ทำให้นักบินสามารถทำการบินผาดโผนและยุทธวิธีในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ JF-17 รุ่นปี 2026 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและปืนกลขนาด 23 มิลลิเมตร ทำให้เหมาะกับภารกิจหลายรูปแบบระบบอาวุธใหม่ๆ ช่วยเพิ่มระยะยิงและความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย นอกจากนี้ยังรองรับการใช้งานระเบิดนำวิถีซึ่งช่วยลดความเสียหายที่ไม่จำเป็นในภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน จุดเด่นอีกอย่างของ JF-17 รุ่นนี้คือการพัฒนาคุณสมบัติด้านการพรางตัว แม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินสเตลท์เต็มรูปแบบ แต่มีการใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และการออกแบบรูปทรงที่ช่วยลดขนาดสัญญาณเรดาร์ทำให้เครื่องบินมีความยากต่อการตรวจจับและเพิ่มโอกาสรอดจากการโจมตี ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ JF-17 รุ่นปี 2026 ก็ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นช่วยป้องกันเครื่องบินจากขีปนาวุธที่ใช้เรดาร์เป็นเป้าหมายและสัญญาณรบกวนด้วยการปล่อยสัญญาณรบกวนและป้องกันทำให้เพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินและเครื่องบินในสถานการณ์รบจริง